เริ่มแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สมาชิกแฟนเพจ Get Fit with Coach TP ทุกๆคนเลยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ โค้ชแม่แพรจะมาชวนทุกๆคนนะคะทำ cardio burn ไขมันนะคะ แบบว่าตั้งแต่ยามเช้าเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ย20 นาทีนะคะ โดยใน 20 นาทีนี้นะคะ ก็จะมีการพักระหว่างท่านะคะ แต่ว่าเราต้องทำท่าให้จบ loop ทั้งหมด 5 ท่าก่อนนะ ใครที่ทำเร็วพักเร็วนะคะ แล้วก็หลังจากครบ 5 ท่าจบ 1 นาทีปุ๊บเนี่ยก็คือทำ loop ถัดไปเลยเนอะถ้างงไม่เป็นไรนะคะทำพร้อมๆกับแพรไปเลยนะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็นท่า shuffle high knee นะคะ อย่างนี้ ทำทั้งหมด 30 ครั้งนะคะ ท่าที่ 2 จะเป็น booty chop นะคะ ไปข้างซ้ายก่อนอย่างนี้นะคะ 20 ครั้งนะ ท่าที่ 3 เปลี่ยนเป็นด้านขวาอย่างนี้นะคะ 20 ครั้ง ใครจะไม่ใช้ดัมเบลก็ได้นะ ก็คือบิดตัวอย่างนี้ด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าหนักแล้วก็คือไม่ต้องใช้ดัมเบลก็ได้นะคะ ส่วนท่าที่ 4 นะคะ จะเป็น sumo squat jack นะคะ คือขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงเป็นซูโม่นะ แล้วก็ขึ้นอีกนะคะทำ20 ครั้งนะคะ ทุกท่า 20 ครั้งหมดเลย ยกเว้นท่าแรกจะทำ30 ครั้งนะคะ ท่าที่ 5 ท่าสุดท้ายจะเป็น plank jack นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไหวก็คือกระโดดเข้าออกอย่างนี้นะคะ 20 ครั้ง ใครไม่ไหวก็แตะซ้ายขวาแบบนี้นะคะ 20 ครั้งเหมือนกันนะคะ โอเค ยังไม่เริ่มเลยอ่ะทำไมเหนื่อยแล้ว <laughs> อันนี้คือแค่ warm up นะ เรา warm กันก่อนนะคะ ยืดยืดยืด ทำไมวันนี้โค้ชเหนื่อยแล้วอ่ะยังไม่ทัน เริ่มเลย เหนื่อยแล้ว 20 นาทีเท่านั้นนะการออกกำลังกายวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามอู้นะคะเราจะรู้สึกดีมากๆกับการออกกำลังกายวันนี้
เกร็งต้นแล้วก็ยก ข้อเท้าเข้าตัวไปสัก2 ครั้งครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ
ทีนี้ยืดต้นขาด้านหลังกัน ground sweep นะครับขาซ้ายก่อนแล้วก็ยืดออกไป นะครับ ขาซ้าย
4 นาทีแรกจะเป็นการวอร์ม
นะครับ6 ครั้ง
ของนาฬิกาที่จับอยู่ ของทุกคนจะไม่ถึง 4 นาทีนะคะ
ต้นขาด้านหลัง
ก็จะวอร์มประมาณ 2 นาทีได้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะ burn ได้กี่แคลอรี่นะคะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามีลูก hip flexor นะครับคือก้าวขาไปด้านหลังแบบนี้ ตัวมือขึ้นตัวไปด้านหลังเล็กน้อยครับ
เท้าขวาอยู่ด้านหน้านะคะ ยืดไปด้านหลังนะคะ สลับ ไปเรื่อยๆนะคะ
ขออีก6 ที ยืดก้าวขาไปด้านหลังไกลๆนะครับเตรียมพร้อมเกร็งก้น ยืดไป
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ สะบัดขาหน่อยนะคะ
โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะเป็น footwork นะครับ
หมุนหน่อย
เดินมือไปขาตึง
วอร์มท่าถัดไปนะคะ
ยืนตัวตรง6 ครั้ง เกร็งท้อง
มองเห็นไหมเนาะ
เป็นแมนแล้วก็เราจะเกร็งลำตัวไว้ตลอด นะครับขาตึงไว้ เกร็ง ไปสัก2 ครั้ง สุดท้าย โอเค เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกันแล้วนะครับนับถอยหลัง10 วินาทีครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะท่าแรก shuffle high knee นะคะ30 ครั้งไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอเค
ท่าที่2ค่ะ shuffle ท่าที่2 wood chop นะคะ ทำข้างซ้ายก่อน 1
สบายสบายอยู่
2ยังไม่เริ่มเหรอ ให้พักแป๊บนึง พักแป๊บนึงนะคะ
มุดช็อตครับผม
ไป 1
เก่งเอวนะ
2 3 4ปิดตัวด้วยนะ 5
เน้นที่ตัว
6
เวลาเราลงเนี่ยเรา
7
ตัว
8
เอว ให้เหมือนกับคล้ายๆเรา
9
น็อตแล้วกัน
10
เวลาน็อต
11
มันจะสกรูไป
12
สกรูไป
13
ตั้งตรง
14 15
อยากย่อลงเยอะหน่อย
16 17 18 19 20
อย่าลืมนะ
พักแป๊บหนึ่ง
เราก็จะ
ทุกท่าจะทำ1 นาทีนะคะทำเร็วเสร็จเร็วก็คือจะได้พักนะ แล้วก็จะทำท่าถัดไปเลยท่าที่3นะคะท่าที่3จะเป็น sumo squat jack นะคะ ไม่เป็นไร ไปเลย 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
รอบหน้าดัมเบลด้วย
พักแป๊บหนึ่งค่ะ เตรียม wood chop ด้านขวา
เหนื่อยนิดหน่อย มันเป็นเหมือนเราออกกำลัง
เมื่อกี้ไปด้านซ้ายเนาะ ทีนี้ไปด้านขวาอย่างนี้
มันเหนื่อยเพิ่มนะครับ ต่อมา มาเป็นท่า
เหนื่อย
พุชช็อปนะครับ
เตรียมตัวเตรียมตัว
ลุย
เอาไปค่ะ1 2
พยายามอย่าเอี้ยวตัวนะ
3 4 5 6 7 8
เขาบอกจริงๆแล้วท่านี้เหมือนกับ
9 10
โยนปลาเราต้องจินตนาการว่า
11
เราโยนปลา
12
โยนตัวแล้ว
13
เรา
14
ขึ้นไป
15 16 17 18 19 20พักแป๊บนึงค่ะ
ใครก็
ถ้าสุดท้ายจะเป็น plank jack นะคะ ใครไม่ไหวก็คือแตะซ้ายขวานะ พักแป๊บนึง
30 plank jack ครับ
30 ครั้งนะคะทุกคน เอาไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 15
ทำเป็นรอบก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกตลอด
20
ทำเป็นรอบก็คือ
25 30โอเค เสร็จรอบแรก วันนี้เราจะทำทั้งหมด4รอบนะคะ จะเป็นเวลาประมาณ20นาทีต่อเนื่อง เป็นยังไงกันบ้าง อีก5วินะ ท่าแรก shuffle ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ท่าที่2จะเป็น wood chop ข้างซ้ายก่อนนะคะ อีก10วิ
กลับมา wood chop ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวา
เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าที่3 sumo squat jack นะคะ พักแป๊บหนึ่ง อีก8วิ
ไปเลย ใครมีดัมเบลลุยดัมเบลไปด้วยกัน20 ครั้ง
20 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 wood chop ขวานะคะ อีก20พักแป๊บหนึ่ง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยนะโค้ชก็เหนื่อย ตอนนี้ heart rate 150เลยอะ เยอะมาก แป๊บหนึ่งนะคะเตรียมตัว wood chop ข้างขวานะ อีก8วิ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เตรียมตัว ไปค่ะ1 2 3 4 5อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าสุดท้าย plank jack 30 ครั้งนะคะ หายใจไม่ทัน154 heart rate อีก3วิ ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 15 20 25 30โอ้ พักค่ะพักพัก ขอน้ำ
ครบแล้วคุณครบหรือยังยังไม่ครบทำต่อไปครับไม่เป็นไร
ใครยังไม่ครบทำต่อไปนะคะ ช้าๆก็ได้ เหนื่อย
รอบนี้นะครับ
อีก8วินะคะ วนกลับไปท่าแรกนะคะอันนี้รอบที่3แล้วเนาะ Shuffle high knee นะคะ30ครั้ง ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 Wood chop ซ้ายนะคะ ตาลายอะ อีก10วินะคะอีก10วิ
ข้างซ้ายไปข้างขวา หยิบเร็วๆขึ้นมา
อันนี้เป็นดัมเบลหนัก2กิโลนะคะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20พัก18วิ ท่าถัดไปจะเป็น ซูโม่ squat jack นะคะ หายใจเข้าลึก เอาไปค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Wood chop ขวา ไว้ Wood chop ด้านขวา
ออกกำลังกายมันจะ เหนื่อยแต่ว่า มันจะเหนื่อยในเลเวลที่เราเนี่ยไม่ได้10 วินาที
อีกแป๊บนึงนะคะหายใจเข้าลึกก่อน
หยิบดัมเบลขึ้นมา
ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าสุดท้าย plank jack หายใจเข้าลึกๆนะคะ จะจบเซต3แล้ว เราทำแค่4เซตเท่านั้นนะคะ อีก5วิค่ะ เตรียมตัว ไป1 2 3 4 5 6 10 15 20 25 30โอ้เหนื่อยมาก โอ้ เหลืออีกรอบเดียว ใครที่เหนื่อยมากนะคะเราปรับท่าได้นะคะหรือว่าจบแค่3เซตก็พอนะคะใครที่ไหวก็ไปต่อ เฮ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 วูดช็อปซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึกๆก่อน โค้ชก็เหนื่อยค่ะ โค้ชก็ เพิ่งหลังคลอดได้2 เดือนเศษนะคะผ่าคลอด ก็ แผลหายดีแล้วนะคะก็เริ่มออกกำลังกายได้แต่ว่าใครที่ผ่าคลอดเหมือนกันก็ปรึกษาคุณหมอก่อนเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าที่3 sumo squat jack นะคะ เหมือนกระโดดตบแล้วก็ลงไปเป็นท่า sumo squat นะ20 ครั้ง ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 wood chop ขวานะคะท่าถัดไป เฮ้ย เหนื่อย
30 วินาทีแหละ ตอนนี้ก็
อีก 20 วินะคะ
เหนื่อย ปึ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะเบาลง
เหลืออีกแค่2ท่านะก็จะเสร็จแล้วนะคะสู้ๆ
2 นาทีสุดท้าย
wood chop ด้านขวา
วุ้ชอป ขวาไปซ้าย วุ้ชอปขวาไปซ้ายนะครับเตรียมตัว
ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 สุดท้ายจะเป็น plank jack นะคะ plank jack 30 ทีแล้วก็เสร็จแล้ว เราก็จะไป cool down กันนะคะ หายใจเข้า ลึกๆก่อน 3 2 1 ไปค่ะ 1 5 10 15 20 25 30โอ้ย เหนื่อยมากค่ะ พักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะ cool down กัน อย่าลืมจิบน้ำกันด้วยนะคะ ออกกำลังกายแล้วนะคะสูญเสียเหงื่อเยอะนะคะ ต้องจิบน้ำเข้าไปด้วย heart rate สูงมากนะคะ150 กว่า เดี๋ยวเราจะ cool down กัน โอ้ เหนื่อยมาก อ่ะ ยืดนะคะ แขนซ้ายค่ะ แขนซ้ายตึงนะคะ หายใจเข้าออกลึก อ่ะแขนขวานะคะ อ่ะแขนซ้าย ดึงดึง อ่ะเปลี่ยน แขนขวา อ่ะยืดขานะคะยืดขา อ่ะ อืบ
เออ
อ๋อ
มา อะไรก็โอ้ยแต่ว่าบ่เมื่อยคือมื้อแรกที่เฮา มื้อนั้นที่ไปเรียนเมื่อย
อ่ะ ไขว้นะคะไขว้ขวาอยู่บนนะคะ หันหน้าไปด้านขวา
แม่นอยู่ เออกับน้องน้องหันบ่ค่อยเมื่อยเท่าใด
เปลี่ยนข้างนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเก่งมากค่ะทุกคนก็ ตอนนี้นะคะแพรก็อย่างที่บอกไปนะหลังคลอดมาได้ประมาณ2เดือนกว่านะคะก็ น้ำหนักเนี่ยลดไม่เยอะมากแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับตอนที่หลังคลอด5เดือนตอนท้องแรกนะคะอันนี้เป็นท้องที่2เนาะก็ไม่แข่งกับใครแข่งกับตัวเราเองนะคะถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเราดูแลตัวเองนะ ฮะถอยหน่อย ออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะเรื่องอาหารการกินนะคะก็จะช่วยได้ทำให้เราแบบว่าทั้งมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นอย่างตอนนี้เนี่ยแพทก็โฟกัสในเรื่องของการให้นมลูกอยู่ด้วยนะคะก็น้องตอนนี้ก็น้ำหนัก5โลกว่าแล้วนะคะตอนนี้2เดือนกว่านะคะก็สำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องมีน้ำนมเพียงพอให้ลูกด้วยนะคะถ้าเราจะลดการกินเนี่ยก็ต้องคำนวณแคลอรี่คำนวณโปรตีนดีๆนะคะใครที่อยากได้คำแนะนำจากโค้ชนะคะสามารถทัก inbox เข้ามาขอคำแนะนำรายละเอียดเบื้องต้นได้นะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะคะแต่ถ้าใครที่สนใจเข้าโปรแกรมกับแพรเนี่ยแพรก็จะมีโปรแกรมหลายราคาให้เลือกเลยนะคะ คุยทักเข้ามาคุยกันก่อนเนาะ ปรึกษาให้คำแนะนำฟรีเลยนะคะ แนะนำเบื้องต้นให้ฟรีเลยว่าเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้างนะคะ โอเคสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่มหาสารคามใกล้เคียงกันนะคะ ก็สามารถที่จะมาหากันที่คลับสุขภาพได้เลยนะคะ จะทัก inbox มาว่าสนใจที่จะมาหาโค้ชที่คลับสุขภาพเลยนะคะ ก็นัดกันได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ